Wishvee Podcast สวัสดีครับ ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Wishvee Podcast สร้างทุกๆวันให้เป็นวันที่มีความหมายครับผม กับผมเบนซ์อานันท์นะครับ ก็ก่อนที่เราจะพูด topic กันวันนี้ วันตอนนี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงคือผมเพิ่งเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวใหม่มาซื้อมาเพิ่ม แล้วก็มาลองอัดดูเนี่ยตอนแรกเสียงเป็นยังไงดีขึ้นหรือเปล่าแย่ลงไหมหรือว่าไงก็ inbox เข้ามาบอกผมได้ในแฟนเพจนะครับเบนซ์อานันท์นะครับ BENZ เว้นวรรค ARNUN นะครับพิมพ์ใน Google ก็ขึ้นลิงก์แรกเลยจ้า ก็ที่ซื้อช่องอุปกรณ์ใหม่มาเนี่ยก็เพราะว่าในช่อง Wishvee Podcast แล้วเนี่ยเราจะมีรายการใหม่เว้ย ก็คือในสิ้นปีไม่ก็ต้นปีเนี่ยเราอาจจะมีรายการตัวอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็ถ้าคุณผู้ฟังฟังอยู่อยากให้ผมจัดรายการแนวไหนหรือว่าไงก็ inbox เข้ามาในแฟนเพจมาพูดคุยกันได้หรือให้ feedback ได้พูดดีไม่ดีหรือว่าเสียงเบาไปบางไปหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนทัศนคติอะไรกันก็ทักกันเข้ามาคุยกันได้นะครับ ในแฟนเพจเบนอนันต์นะโอเคครับตอนนี้เราก็จะมาพูดถึง วิธีการคิดวิธีหนึ่งที่ หลายๆคนเนี่ยมักจะใช้วิธีนี้ นะครับใครเป็นบ้างชอบเอาคืนหรือบางคนพูดคำนี้ว่า เราเป็นคนที่ใครดีมาเราก็ดีตอบใครร้ายมาเราก็ร้ายตอบ ผมคิดว่าวิธีคิดนี้ก็หลายๆคนคุณผู้ฟังหลายๆคนหรือรอบๆตัวของทุกๆคนเนี่ยก็น่าจะใช้วิธีคิดนี้กันอยู่ ในส่วนหนึ่งเลย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้วิธีนี้มาตลอดระยะเวลาในสมัยเรียน มัธยมและประถมแล้วกันนะใช้คำนี้แล้วกัน คือสมัยก่อนเนี่ยผมเนี่ยก็คือเป็นหนักเลยก็คือแบบ ผมก็จะบอกกับเพื่อนผมทุกคนหรือคนรู้จักทุกคนเลยว่าเฮ้ยกูคือกระจกนะผมคือกระจก คือใครเป็นยังไงเราก็จะซ้อนแบบนั้นหมดใครทำดีอะไรเรากลับมาเราก็จะทำแบบนั้นใครทำไม่ดีเราก็จะทำไม่ดีกลับใครแกล้งเราเราก็จะหาทางแกล้งเขากลับหรือแก้แค้นเขากลับ ยกตัวอย่างเดี๋ยวแบบสมมติเอาเป็นเรื่องตลกตลกเรื่องสมมติผมไปจีบสาวเนี่ยปุ๊บ <laughs> เขาเรื่องจีบสาวแล้ว สมมติผมไปจีบสาวสมมุติว่าผมไปจีบสาวผมแชทติ้งตังติ้งตังคุยกับหญิงอยู่ใช่ไหมสมมติว่าผมตอบช้าไปชั่วโมงนึงแล้วเหมือนแบบสาวเนี่ยตอบช้าผมมาชั่วโมงนึงผมก็จะเหมือนแบบเอาคืนไงเราก็โรคจิตใช่ไหมเราก็หมั่นไส้งั้นกูตอบกลับช้าชั่วโมงครึ่งแล้วกันเสร็จแล้วเราก็นั่งเป็นไอ้โรคจิตแบบ เมื่อไหร่จะถึงครบ1ชั่วโมงครึ่งวะอีก5นาทีอีก5นาทีชั่วโมงครึ่งแล้วเว้ยเสร็จก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็นั่งแล้วก็ตอบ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 กลับไปปุ๊บพอตอบไปเสร็จปั๊บเขาตอบมาช้า2ชั่วโมงคราวนี้ผมโมโหเลยยิ่งปัญญาอ่อนเลยคราวนี้ก็นั่งตอบช้าแม่ง 7-8 ชั่วโมงเลยก็ <laughs> สุดท้ายก็คงไม่ต้องเดานะครับทุกคนว่าผมกับคนที่คุยเป็นไงก็แน่นอนก็จีบไม่ติดนะครับก็นั่นแหละก็เป็นเรื่องปัญญาอ่อนเรื่องนึงสมัยเด็กๆทีนี้ผมก็ เห็นหลายๆคนเนี่ยก็ใช้วิธีคิดเนี่ยว่ามึงยังไงก็เอากลับอะไรเงี้ยไปกับทุกๆเรื่องในชีวิตเลยเช่นไปเล่นกีฬาสมมติว่าเล่นฟุตบอลแล้วกันเป็นกีฬาที่กระทบกระแทกกันบ่อยก็คือมีคนเผลอมาเบียดเราเราก็แบบได้งั้นกูเบียดกลับแม่งเลยมึงเบียดกูมามึงเหยียบตีนกูกูเบียดกลับไปมาก็คอมเมนต์กันก็คือเกิดเป็นว่า ไม่ได้ชอบขี้หน้ากันแล้วก็ทำให้ เหมือน ไม่ถูกอกถูกใจกันหรือว่าอะไรก็ตามอะไรประมาณเนี้ย ใช่เสร็จแล้วไปมาก็ยกตัวอย่างผมอีกเรื่องนึงกันพอดีนึกออกพอดีก็ สมัยก่อนเนี่ยเด็กๆอยู่ม.ต้นผมก็ไปเล่นบาสเนี่ยก็ เหมือนเรียนชมรมใช่ไหมมันเป็นชมรมบาสเรียนวันศุกร์อะไรเงี้ยเราก็ไปเรียนเราก็เขาก็จับกลุ่มเล่นอะไรกันไปเรื่อยใช่ไหมเพื่อนผมก็เล่นอยู่ตรงเขาเรียกทีมตรงข้ามแม่งลิ้นไปแล้ววันนี้ อยู่คนละทีมกันเราก็เล่นเล่นเล่นกันเสร็จเพื่อนแม่งกระโดดมาเบียดแย่งบาสผมก็ด้วยความที่ไม่ได้มองมันแย่งบาสก็เลยอยู่ดีโดนกระแทกเอ้าผมก็เอ้าไอ้นี่มันกวนตีนนี่หว่าอยู่ดีๆมาเบียดกูได้ไงวะกูยืนเฉยๆมากระโดดชนกูทำไมวะ ผมก็ชนแม่งกลับไอ้นี่มันก็งงเอาอะไรวะอยู่ดีๆกูแย่งมาชนงงมันก็ชนมันก็เลยมาชนผมกลับชนกันไปชนกันมาก็วาดเคลี้ยงใส่กันเสร็จแล้วก็ต่อยกันกลางสนามเลยตุ๊บตับตุ๊บตับ เสร็จแล้วก็โดนจับเข้าไปห้องปกครองนั่งคุกเข่าก็ตามระเบียบของโรงเรียนไปนะครับสมัยเด็ก <laughs> แล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องเลยที่ผมเนี่ยก็เห็นคนรอบๆตัวเราเนี่ยก็ ชอบที่จะเป็นแบบนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกับการเรียนหนังสือ แบบเอาคืนนะมึงไม่ให้กูลอกการบ้านกูไม่ลอกการบ้านมึงมึงไม่สอนกูกูไม่สอนมึง ในเรื่องธุรกิจ ยังไงแก้แค้นความรัก ความสัมพันธ์เยอะแยะไปหมดเลยที่เราแบบชอบเห็นคนใช้วิธีนี้กัน ถ้าทุกคนเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยวันนี้เราจะมาลองตั้งคำถามในอีกวิธีหนึ่งดูว่าคุณลองฟังวิธีคิดนี้ของผมดูนะครับ ตอนนั้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมเนี่ยก็คือไปนั่งรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหนื่อยมากแล้วแบบก็เหมือนไปนั่งแบบแค้นหรือไปนั่งโกรธว่า เดี๋ยวไอ้นี่มันอย่างนี้นะเราจะไปนั่งเอาคืนคนนั้นเรื่องนี้เอาคืนเรื่องนั้นกับทุกๆเรื่อง สุดท้ายเนี่ยผมมานั่งสังเกตว่า เฮ้ยทำไมเรามันไม่มีความสุขเลยวะ มันไม่มีความสุขเลยมานั่ง เอานู่นเอานี่เขาคืนอะไรเงี้ยเราก็ลองมองให้มันลึกๆไอ้การที่เราทำเหมือนกับเขาเนี่ย เหมือนเราเขาไม่ดีมาแล้วเราไม่ดีกับทำคืนเขาไปเนี่ยมันก็เหมือนกับเราก็กลายเป็นเขาน่ะสิครับ เหมือนมีคนมาทำไม่ดีกับคุณแล้วคุณก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะ แล้วถ้าเราทำสิ่งที่มันไม่ดีใส่เขากลับเนี่ย ถ้าเราคิดแบบเนี้ย เราก็จะได้คนไม่ดีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนดิใช่ป่ะ ซึ่งแปลว่าเราก็ไม่ได้ต่างอะไรเลยกับคนที่เขามาทำไม่ดีกับคุณถูกไหมครับ พอตามทันนะคุณผู้ฟัง ใช่สุดท้ายเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ก็เลยคิดว่าอ้าวแล้วเราไปด่าเขาไม่ดีไปด่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราก็ไปทำไม่ดีแบบเขาคืนเพื่อให้เขารู้ว่ามันเป็นยังไงแต่สุดท้ายเราก็เป็นคนไม่ดีเหมือนเขา สุดท้ายผมก็เลยงั้นพอดีกว่าเราโฟกัสกับการที่เราเนี่ยเป็นตัวของเราเองดีกว่าเช่น เราเนี่ยเป็นคนที่ เอาไงดีชอบยิ้มอย่างเงี้ยเราก็ยิ้มให้กับคนอื่นๆก่อน เพราะว่าเราเนี่ยเป็นแบบนั้นเราชอบที่จะยิ้มทักทายให้คนเรารู้สึกว่าการที่เราโดนยิ้มให้คนอื่นเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่รู้สึกบึ้งตึงกับเราหน้าบึ้ง เราก็ไม่ต้องมานั่งดูหน้าคนอื่นนะครับว่าเขาจะยิ้มหรือไม่ยิ้มกับเราถ้าเราจะยิ้มเราก็ยิ้มเลยครับ แล้วก็ กับเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันนะจริงๆว่าเราไม่ต้องมานั่งชีวิตมันเขาเรียกไงไม่ต้องมานั่งแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาแล้ว คุณลองโฟกัสดูว่าเขาไม่ดีกับคุณคุณก็ไม่ต้องไปสนใจหรือว่าอะไรคุณก็แค่เป็นตัวของคุณคือคุณว่าเขาไม่ดีใช่ไหมคุณก็อย่าเป็นคนไม่ดีแบบเขา คุณอาจจะเตือนเขาได้ในมุมมุมนึงแต่สุดท้ายถ้าเขาไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงคือเราก็เปลี่ยนอะไรเขาไม่ได้ แล้วต่อให้เราเอาคืนเขาไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ปัญหามันดีขึ้นเขาจะรู้สึกตกใจขึ้นมาหรือว่าอะไรแต่ผมก็เชื่อว่ามันก็น่าจะมีวิธีอื่นที่มันดีกว่านี้อาจจะเป็นการพูดกันตรงๆ หรือว่าเปิดใจคุยกัน หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับคุณผู้ฟัง สุดท้าย ผมก็ขอปิดด้วยคำพูดของหนังเรื่องนึงเป็นหนังอมตะที่ได้รางวัลเยอะเลยแล้วก็เป็นคำพูดของตัวเอกในหนังอมตะ ตลอดกาลแล้วก็ถ้าใครดูหนังก็แนะนำเรื่องนี้เลยครับหนังชื่อเรื่องว่า Forrest Gump นะครับอัจฉริยะปัญญานิ่ม คือในหนังเนี่ยมันจะมีฉากนึงที่พระเอกเนี่ยนั่งกินช็อกโกแลตอยู่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเราก็ได้พูดเอาไว้ว่ากับคนที่นั่งอยู่ข้างๆว่า จงสุภาพกับทุกคนแม้ว่าคนนั้นเนี่ย จะหยาบคายกับคุณก็ตาม มันไม่ใช่หรอกนะว่าเพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนดีหรือว่ามันเป็นคนไม่ดีแต่เพราะคุณนั่นแหละเป็นคนดียังไงล่ะ สำหรับวันนี้ WishVee Podcast ต้องลาไปก่อนผมหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างวันของคุณนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย